ปกติคนเราเป็นทาสของตัณหาทาสของความคิด บางทีคิดทั้งวันทั้งคืน นั่นก็มาทำลายตัวเราเอง แล้วจะว่าใครเป็นใหญ่เขาเป็นใหญ่เราเป็นใหญ่หรือเขาเป็นใหญ่เขาก็ใหญ่กว่าถ้าหากว่าเราปล่อยแบบนี้ ที่เรามาภาวนาเพื่อให้จิตใจของเราใหญ่กว่าความคิด ความต้องการของเราที่จะมีความสุขที่ไว้ใจได้ให้มันใหญ่กว่ากิเลสทั้งหลายแหละที่จะดึงไปทางนู้นดึงไปทางนี้ เพราะอยู่ในโลกของอนิจจังทุกขังอนัตตา โลกของความเกิดแก่เจ็บตาย แต่ว่ามีตัณหาที่คอย ให้เรากลับมาหาสิ่งที่เกิดเจ็บตายอยู่เรื่อย ไม่รู้จักเคล็ดลับสักที เพราะฉะนั้นรู้จักแยกตัวออกจากเพื่อนที่เทียมเนี่ยคือ ตัณหาของเรา ความคิดที่ไม่เกี่ยวกับความสุขที่แท้จริง กลับมาคบกับเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เราไว้ใจได้คือความคิดที่จะนำมาทางในทางธรรม นำไป หาความสงบ นำไปหาจิตใจที่ใหญ่กว่าความคิด ให้ใช้ความคิดเป็นเครื่องมือ อย่าให้เราเป็นเครื่องมือของความคิด ก็จิตใจของเราจึงจะได้อิสระบ้าง ก็คนเราส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าความเป็นอิสระหมายความว่าจะทำอะไรได้ตามใจชอบ แต่ไอ้ตามใจชอบเนี่ยไอ้ตัวชอบเนี่ย มันคือใครก็ตัวกิเลส นอกจากว่าเราอบรมจิตใจของเราให้มันชอบธรรม ถ้าใจของเราชอบธรรมแล้ว เรียกว่า รักษาความสุขของตัวเองได้นี่เรียกว่าอิสระจริงๆถึงจะว่าเป็นทาสของธรรมะ แต่ว่าภายในจิตใจของเราเป็นอิสระขึ้นมา อยู่ที่เราจะเลือก ถ้าเลือกทางที่ดีเราต้องอบรมจิตใจของเราทุกวันทุกวัน อย่าปล่อยให้ความคิดใหญ่กว่าเรา เราก็ต้องใหญ่กว่าความคิด